จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อครับ ก็ในคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการสาธิตแล้วว่าเราสามารถเข้าถึงเจ้าตัวเขาเรียกว่า state global นะครับในการใช้เจ้าตัว hook ที่ชื่อว่า use selector ได้ไงนะครับ เอาละคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะครับตัว state global ซึ่งในเคสนี้ก็คืออยู่ในไฟล์ชื่อว่า cal นะครับ dot reducer ก็คือตัวแปรนี่เองนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะขออนุญาต reset กลับเป็นค่า0เหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะทำการเหมือนกับทำแก้ไขโค้ดที่แอปนะครับ ซึ่งผมมีปุ่ม add remove แล้วก็ clear อยู่ ในเคสนี้ผมต้องใช้เจ้าตัวเขาเรียกว่า hook ที่ชื่อว่า use dispatch ครับ ในการพิมพ์คำว่า dispatch เข้ามานะครับ เท่ากับ use นะครับ แล้วก็ dispatch ครับ enter วงเล็บเปิดปิด ให้ make sure ว่ามีการ import ตรงนี้มาก่อนนะครับ ดังนั้นให้ทำการเขาเรียกว่า import นะครับ เจ้าตัว statement นะครับ ก็ง่ายๆคือผมต้องทำการลบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มโนว่าผมจะ import ทุกๆฟังก์ชันที่อยู่ใน action นะครับที่ชื่อว่า cal นะครับ action มาที่นี่ครับ dot slash แล้วก็ dot ที่ src นะครับ แล้วก็ action นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ cal action พูดง่ายๆคือผมจะทำการดึงทุกๆ action นะครับ ก็คือ star ทุกตัวเนี่ยนะมาเก็บไว้ในตัวแปรนี้ด้วยวิธีการนี้ผมก็จะสามารถทำการเรียกเจ้าตัว action นี่แหละนะครับ ซึ่งการเรียกเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมทำการมาที่ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ on press เท่ากับ แล้วก็ใส่โค้ดประมาณนี้เข้าไป เช่น cal action นะครับ dot <coughs> แล้วก็ทำการเท่าที่ครับ cal action นะครับ แล้วก็ dot แล้วก็ add ซึ่งในกรณีเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการเรียกฟังก์ชันที่อยู่ในอีกไฟล์หนึ่งทั่วๆไป แต่ <coughs> ถ้าเกิดคุณต้องการจะเรียกและมันส่งผลทำให้มันโยนเขาเรียกว่าผลลัพธ์นะครับ หรือ action type หรือ payload ที่อยู่ใน action เนี่ยไปที่ reducer เพื่อส่งผลทำให้ state เปลี่ยน นั่นแหละนะครับ คุณต้องทำการหุ้มมันด้วยตัว dispatch ครับ นี่ต้องหุ้มมันอย่างนี้ ผ่านป่ะ ถ้าเกิดคุณหุ้มงี้เมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะ full loop พูดง่ายๆคือมันก็จะทำการเอาผลลัพธ์นะครับ ก็คือการกระทำทุกอย่างที่เกิดจาก action เนี่ย ส่งต่อไปที่ reducer เพื่อจะเข้าสู่ state เนี่ยเหล่านี้เห็นป่ะว่าเป็น type ไหนยังไง เพื่อไปอัปเดตจุดตัวค่าเหล่านี้นั่นเอง เอาละผมจะทำการเขาเรียกว่าโคลนนะครับ ก็เริ่มโคลนเลยโคลนนะครับ ก็ในเคสนี้ตัวนี้ก็ต้องเป็น remove นะครับ ส่วนกรณี clear เนี่ย เราสามารถใส่ค่ามันได้ เพราะมันจะมีการทำ payload ผมจะลอง clear เป็น0ดู แค่นี้ดูก่อนนะครับ ผมจะทำการ refresh ครับ ก็เบื้องต้นรู้สึกจะเหมือนมี error นะครับ ผมขออนุญาตดูให้หนึ่งว่ามัน error เนื่องจากอะไรนะครับ use dispatch นะอาจจะเป็นที่ตรงไหนเอ่ยนะครับ อาจจะต้องทำการ run ใหม่ อาจจะพับหน้าจอไปตะกี้นี้นะครับ ขออนุญาตที่จะลอง run โปรเจกต์ใหม่ดูว่าจะหายไหมนะครับ ก็ <coughs> นะครับประมาณนี้นะครับ โดยหลักการนะครับ เดี๋ยวรอมารันเสร็จก่อน โอเค รันได้นะครับ ผมจะลองกดปุ่ม add ดูครับ จะเห็นว่าตัวเลขขึ้นแล้ว แต่คุณจะเห็นว่ามัน delay ไปประมาณวิหนึ่งถ้าเกิดคุณดูดีผมกดชั่ว รอมา 1 วิแล้วค่อยค่าเปลี่ยน 1 วิค่าเปลี่ยนเหมือนกันครับ ลบกดปุ๊บ 1 วิค่าเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเคลียร์นี่ทันทีใดเลยนะครับ สาเหตุเพราะอะไรยังจำได้ไหมครับ เพราะว่าใน action นั่นเอง เวลา search จะใช้คำว่า action นะครับ เนี่ยเพราะในนี้ผมมีการอะไรใช้ตัว set timeout delay ไว้มา 1 วินั่นเอง แต่ถ้าเกิดเคลียร์ผมไม่ทำการ delay นี่คือตัวอย่างว่าทำไมเราต้องใช้ตัวเขาเรียกว่าตัว dispatch นะครับ ซึ่ง dispatch เนี่ยมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ library ชื่อว่า redux thunk นั่นเองนะครับ ก็คือใน index นะครับ <coughs> ผมรู้นะครับว่าแต่ละคนรู้สึกว่าโหตอนนี้มันจำเยอะนะครับ แต่ทำไปเรื่อยมันก็จะหลงกล้ามเนื้อเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถเพิ่มมันได้ละนะครับ ถ้าเราอยากจะก็เรียกว่าให้บล็อก2ทำการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับ หรือบล็อก2มีสิทธิ์ที่จะทำการไปอัปเดตนะครับเรียกใช้ได้ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะครับเบื้องต้นก่อนผมจะลองทำการให้บล็อก2เข้าถึง reducer นะครับได้นะครับ ผมก็จะไปที่บล็อก2แล้วก็ constant นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cal reducer ครับ แล้วก็เท่ากับ use นะครับ selector นะครับปึ้ง แล้วก็วงเล็บนะครับ วงเล็บ แล้วก็ทำการใส่คำว่า cal reducer เข้าไปนะครับ แล้วก็ cal reducer ก็ทำคล้ายๆกันครับ ในเคสนี้ผมก็จะมาที่นี่นะครับ แล้วก็ลองดักดูนะครับ ก็เขาผมจะทำการ refresh ดูนะครับว่าสามารถเข้าถึงได้ไหมนะก็จะเห็นว่าเข้าถึงได้นะเห็นไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้มันมี action เข้าถึงได้เหมือนกัน ก็ทำแบบเดียวกันครับ ก็ผมขออนุญาตพิมพ์ซ้ำให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็คือ import statement นะครับ แล้วก็ทำการใส่ dot slash นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น dot slash นะครับ dot slash แล้วก็ action แล้วก็ตามด้วยชื่อนี้ ตรงส่วนนี้ก็ใส่ชื่อคำว่า star นะครับ as แล้วก็ cal action เป็นไงมองว่าเป็นเหมือนกับฟังก์ชัน global ว่าแหละนะครับ เอาล่ะผมก็จะทำการลองผูกมันกับเจ้าตัว event ที่เวลาคลิกไปที่ตรง text แล้วกันก็คือ on press นะครับ แล้วก็ dispatch ครับ นะครับ ในเคสนี้ผมยังไม่ทำการสร้างฟังก์ชัน dispatch ขึ้นมา ก็เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน แล้วก็ตามด้วย cal action นะครับ แล้วก็ dot ผมอาจจะเป็นคำว่า clear แล้วกัน โดยการเซตให้มันมีค่าเท่ากับ 10 แล้วกันนะได้เห็นความแตกต่างนะครับ จากนั้นผมก็เริ่มทำการนี่ครับ dispatch use dispatch enter ก็อันนี้ผมใช้ระบบ auto completion นะครับ มันก็ import อัตโนมัติ เอาละก็มารันกันเลยครับ อันนี้ผมจะกดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเพิ่ม อันนี้ผมทำการคลิกไปที่บล็อก2นะครับ ก็จะเห็นค่าก็จะเคลียร์เป็น 10 นะครับบล็อก1ก็สามารถทำแบบเดียวกับนี้กันได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ทำละนะครับ ตอนนี้น่าจะปล่อยภาพคร่าวๆแล้วนะครับ ที่เรา delay ก็ไม่ประหลาดใจนะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราไปที่ action นะครับ แล้วก็ dot นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะปรับให้มันเร็วขึ้น อย่างเช่นผมปรับเลยแค่ 100 แล้วกัน ในกรณี add นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่า ในกรณีเนี่ยนะเวลากด add นี่เปลี่ยนค่อนข้างจะไวขึ้น ถ้าเกิดเวลาลบเนี่ยจะช้านะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้คือทันทีทันใดเลย โอเคไหมเอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูถึงเรื่องนี้กันครับก็คือการ ดู log นะครับ เราสามารถทำการ monitor log ได้ด้วย เราจะได้เห็นภาพว่า เอ๊ะ เราทำ action ไปทำไม ทำไมเราไม่ทำการไม่แก้ไขตัวแปร state โดยตรงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ